ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับครับก็คนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามพร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับที่จะหาแนวทางนะครับและข้อมูลดีๆนะครับมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ มาดูของท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับท่านแรกนะครับก็เป็นของ แอดนินจาสายซิ่งนะครับก็ให้เลขสูตรนะสูตรมานะครับบน หลักหน่วยนะครับ ครับก็ งวดนี้มาก็ให้มานะครับ เจ็ดนะครับเจ็ด ของ นินจาสายซิ่งนะครับครับก็มาดูต่อกันที่ แอดสายฟ้านี่นะครับสายฟ้านี่ก็ให้เลขมานะครับเลขเด่นนะครับ บนนะครับเด่นสามข้างล่างนะครับเด่นหกนะครับ ครับแล้วก็สามตัวนะครับสามตัวบนที่ให้มาก็มี สาม เจ็ด สี่ สาม แปด สี่ สองตัวล่างนะครับที่ให้มานะครับก็มีหก ห้า หก สาม หก หนึ่งนะครับ ครับก็มาต่อกันที่นกนำโชคนะครับนกนำโชคอันนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เข้ามา สาม สี่ งวดติดเลยนะครับ ครับก็จำไม่ได้นะครับก็ได้ลบข้อมูลนะครับลืมนะครับก็ลบข้อมูลออกไปหมดเลยนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับก็ให้เลขมานะครับนกนำโชคนะครับ เลขที่ให้มานะครับก็มีสอง สาม สอง ห้า สอง หก สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก ห้า หก สาม ศูนย์นะครับ ครับก็มาดูต่อกันที่น้องเพชรกล้านะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับห้าแปดตรงๆเลยนะครับครับเอ่อลูกบอลนี้ครับให้มาห้าแปดนะครับก็ออกข้างบนนะครับห้าแปดนะครับสองห้าแปดครับมาดูงวดนี้กันนะครับก็งวดนี้ก็ให้มานะครับ เจ็ดแปดนะครับได้มาเจ็ดแปดนะครับ ก็เลขที่ ให้มานะครับก็ยังมีนะครับมีเจ็ดแปด ก็แยกออกมาก็มีหนึ่งแปด หนึ่งสาม เจ็ดสาม ครับแล้วก็ยังมีแปดเจ็ด แปดหก เก้าแปด สองเก้า แปดหนึ่ง หนึ่งหก หกสาม ห้าเก้านะครับ ครับ ก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับแปดอ่าห้าแปดนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ หวยเด็ดนะครับหวยเด็ด ก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับแปดสามนะครับแปดสามก็ออกข้างล่างนะครับตรงๆเลยนะครับแปดสามนะครับอันนี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับหวยเด็ดนะครับ ก็มีสอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หก สอง สาม ศูนย์ ห้า สอง หก สาม แปด หกนะครับ ครับก็มาดูต่อกันที่อาจารย์เทพบรรลือนะครับสูตรขั้นเทพนะครับ ครับก็ให้เลขสิบล่างมานะครับหลักสิบล่าง ครับอันนี้ก็จำไม่ได้นะครับว่าให้ถูกหรือเปล่านะครับงวดที่ผ่านมา ครับก็ลบข้อมูลไปหมดเลยนะครับลืม ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับสิบล่างนะครับก็มีหนึ่งนะครับมีสามมีห้ามีหก มีเจ็ดนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอด LADA นะครับแอด LADA อันนี้ก็ให้เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับ ครับก็สี่ห้างวดติดแล้วนะครับก็ มาดูของงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็ให้ คู่โต๊ดบนนะครับ บนก็ให้มา ห้า แปดนะครับห้า แปดก็ออก ข้างบนตรงๆเลยนะครับสอง ห้า แปดนะครับ ครับก็ยังให้สาม แปดมาด้วยนะครับสาม แปดก็ออกข้างล่างนะครับแปด สามนะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตามให้ทุกงวดเลยนะครับของแอด LADA นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับของแอด LADA นะครับ ครับก็ เลขที่ให้มานะครับเด่นหลักร้อยนะครับก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง ครับเด่นบนนะครับ สองนะครับเด่นบนแล้วก็คู่โต๊ดนะครับบนนะครับ ครับก็มีศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ดนะครับ ครับก็ยังมี เลขนะครับเลขเด่นนะครับ ก็มีหกมีเจ็ดมีเก้านะครับ ครับก็อันนี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับ ให้จริงถูกจริงเลยนะครับก็หลายงวดติดแล้วนะครับครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของคู่โต๊ดบนนะครับ ของอ่าปิดทองหลังพระนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มีสอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ครับ ก็อันนี้ก็ปิดทองหลังพระเอ่อคู่โต๊ดบนนี่ก็ไม่น่าเข้านะครับแต่ให้คู่โต๊ดล่างมานะครับก็เข้าอยู่นะครับสามแปดและยังให้ห้าแปดมาด้วยนะครับให้ให้ให้ล่างนะครับแต่ล่างยังไม่เห็นเลยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของแอดยายตุ้มนะครับ ครับก็แอดยายตุ้มก็ให้เลขมาแล้วนะครับสรุปนะครับ วิ่งบนนะครับศูนย์กับแปด สามตัวบนนะครับ มีศูนย์ แปด สอง สี่ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แล้วก็คู่โต๊ดนะครับศูนย์ แปดกับ สอง สี่นะครับ ครับก็มาดูล่างนะครับล่างก็ให้วิ่งล่างมานะครับหกกับเก้า สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีสอง เก้า เก้า หก สาม หกนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าเลขตามอิทธิพล อ่าวันประจำวันนะครับอ่างวดนี้ออกวันศุกร์นะครับครับงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับก่อนหน้านั้นก็เข้ามา สามสี่ งวดเหมือนกันนะครับ ครับแต่งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับเลขตามอิทธิพลของ ของประจำวันนะครับ วันวันเอ่อวันพฤหัสนะครับงวดนี้ออกวันพฤหัส ครับก็เลขนะครับที่ให้มานะครับก็มีเด่นบนนะครับก็มีสามกับแปดนะครับและมีสองกับหนึ่ง ครับสามตัวบนนะครับเลขที่ให้มาก็มีสอง แปด สาม สอง หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม คู่โต๊ดบนนะครับก็มีแปด สาม หนึ่ง สามนะครับ ครับแล้วเลขล่างมานะครับเลขล่างเด่นล่างนะครับ เด่นสามกับหกนะครับเด่นล่างนี่ก็ให้มาชุดเดียวเลยครับสาม หกนะครับสาม หก ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าท่านนี้เลยนะครับ ท่านนี้ก็ ไม่เคยเห็นเลยนะครับแต่ก็ ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับทาง สื่อช่องไทยรัฐนะครับ โทรทัศน์นะครับก็ให้ ให้เลขนี้มานะครับก็แจ้งว่านะครับเป็นเสีย เสียน้ำดื่มนะครับก็เข้ามาสามสิบห้างวดติดเลยนะครับก็ไทยรัฐไปทำข่าวนะครับเข้ามาสามสิบห้างวดติดเลยนะครับครับก็ เลขนะครับ ที่เขาซื้อลอตเตอรี่มานะครับสามร้อยใบนะครับสามร้อยใบ สองศูนย์นะครับลอตเตอรี่สองศูนย์ ที่ลงข่าวนะครับไทยรัฐนะครับงวดนี้นะครับ ซื้อสองศูนย์นะครับ ลอตเตอรี่สามร้อยใบนะครับครับแล้วก็เรียงให้เลขมานะครับที่ในกระดาษนี้นะครับ เลขเลขรองมานะครับเลขเด่นก็สองศูนย์นะครับเลขรองก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก ก้า สอง หนึ่ง สาม เก้า นะครับ ครับแล้วก็สามตัวนะครับ ที่ให้มานะครับก็มีสาม แปด เก้า สี่ แปด เก้า ห้า แปด เก้า หก แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ครับอันนี้ก็น่าจะให้จริงถูกจริงนะครับก็เข้ามาสามสิบห้างวดติดเลยครับ ทางช่องไทยรัฐก็ไปสัมภาษณ์ไปลงมานะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของผ่าเลข วี ไอ พี นะครับ ครับผ่าเลข วี ไอ พี ก็ให้เลขมานะครับเด่นบนนะครับหนึ่งกับสามครับหลักร้อยก็มีหนึ่งมีหกมีแปด สองตัวบนนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม นะครับ ครับก็มาดูเลขล่างนะครับเด่นล่างก็มีศูนย์กับสาม ครับสองตัวนะครับที่ให้มาก็มีสอง สาม เอ่อ สอง ศูนย์ สอง สาม สาม ศูนย์ สาม สาม หก ศูนย์ หก สาม เก้า ศูนย์ เก้า สาม นะครับ ครับก็มาต่อกันที่ดับล่างของอาจารย์เทพบรรลือนะครับดับล่างก็อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้ดับมานะครับดับเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาสาม สี่งวดติดแล้วนะครับเลขดับที่เห็นนะครับสี่ประมาณสี่งวดติดแล้วนะครับดับขาดจริงๆนะครับ ครับก็ดับล่างงวดที่ผ่านมาดับเจ็ดก็ออกนะครับแปด สามนะครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับดับล่างของอาจารย์เทพบรรลือนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับดับสี่นะครับงวดนี้นะครับดับสี่ก็ ทางช่องศรเทพหวยแม่นนี่ก็จะลงเลขดับไม่กี่เจ้าเองนะครับแต่ตอนนี้ของ ท่านที่ยืนกอดอกนะครับกลุ่มรวมหวย เจ้านั้นนะครับหลุดมาสามงวดแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นลงเลยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของโหนบุรินนะครับโหนบุริน โหนบุรินนี่ก็งวดที่ผ่านมาก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับก็ให้เลขมานะครับเด่นสี่นะครับก็มีหนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เด่นแปดก็มีหนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด แปด เด่นห้าก็มีหนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เด่นเก้าก็มีหนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นเลขลับเฉพาะกองฉลากนะครับก็ให้เลขมานะครับ เด่นนะครับ สองตัวนะครับก็มีสอง สี่ สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สอง เจ็ด แปด แปด ห้านะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับห้า แปดนะครับให้บนนะครับ อันนี้ก็มาแล้วนะครับของแท้นะครับก็ยังบอกอยู่เลยครับว่าอันนั้นมันอยู่ทำแม่งทำแม่งมัน น่าจะเป็นของปลอมนะครับ ครับที่ลงให้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานก็ เอ่อลงให้เมื่อวานซืนนี้นะครับ ครับ ก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็มาดูของแท้กันเลยดีกว่านะครับ ครับ มาดูนะครับเม็ดเดียวนะครับ ก็เลขที่ให้มานะครับบนนะครับก็มีสาม หก หก สาม หกนะครับสองตัวนะครับสาม หก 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 สาม เก้า ห้า หกนะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับอันนี้ของแท้นะครับอันนี้ เหมือนทุกอย่างเลยครับทั้งหนังสือตัวหนังสือทั้งกระดาษทั้งลายมือนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเลขบัญชีของแอดเองนะครับก็เพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับ ครับ ก็แบ่งปันน้ำใจนะครับก็จะได้มีกำลังใจนะครับทำงานหาข้อมูลแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับคนที่ ไม่มีกำลังที่จะโอนจะสนับสนุนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับท่านนะครับครับก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่โอนให้มานะครับครับก็ ยังมีขอบคุณนะครับอาจารย์นะครับทุกอาจารย์ทุกแนวทางนะครับที่มอบข้อมูลดีๆนะครับมาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ